สวัสดีครับ สวัสดี ท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ วันนี้ก็จะพามาดูนะครับ ปากรถเกี่ยวหน่อยนะครับ แล้วก็นี่รีวิว นะครับ หลายคนขอมานะครับ ว่าให้ รีวิว ให้ดูหน่อยนะครับ พัดลมเป่าคายนะครับ เหล็กตัวนี้นะครับ ก็ นี่เหล็กตัวนี้ก็เป็นเหล็กตรงปากนะครับ ที่ตัดออกนะครับ แล้วมันน่าจะอยู่ตรงนี้แหละ ส่วนไหน น่าจะอยู่แถวนี้นะครับ นี่เห็นไหม ที่มันมีรูน็อตเก่า น่าจะเป็นตรง ข้างตรงนี้ ผมก็ เนี่ยเอามา ตัดตรงนี้นะครับ ตัดตรงนี้ให้มันพับเข้ามาเพื่อว่า เวลาเราเชื่อมติดตรงนี้ปุ๊บ พัดลมมันจะไม่ได้โดนพวกนี้ครับโดนเลย มันจะไปข้างหน้าเกินนะ ตัวนี้ ก็ซื้อมายกชุดนะครับยกชุด มาทั้งมูเล่ เพลา แล้วก็ บูท ลูกปืนแล้วก็หน้าแปลนนี้ มาทั้งหมดเลยก็ซื้อ ใบพัด เพิ่มนะครับ แล้วก็ซื้อน็อตมาตัวนี้ก็ใช้เหล็กฉากนะครับผมก็เชื่อม แล้วก็ทำน็อตจับแป้นจับตรงนี้ สองฝั่ง ส่วนตัวนี้ก็เป็นโมเล่เตะสายพานนะครับถ้าไม่เตะ สายพานมันจะโดนปากตรงนี้นะ ทำเชื่อมใส่ โมเล่ข้างล่างก็6 นิ้วครับ ก็ตอนแรกก็ ไม่ได้เชื่อมนะ ใช้น็อตจี้อย่างเดียวนะครับแล้วทีนี้มันไม่อยู่ครับ มันแบบโมเล่มันหลวมไปเลยอ่ะมันหมุนมันฟรีไปเลยครับ มันไม่อยู่ มันก็ใช้ได้พักหนึ่งแต่มันก็ฟรีไปแล้ว แล้วทีนี้เพลาก็สึกครับ เอาไปลงกลึง บอกว่ารอวันสองวัน ก็รถเกี่ยวอยู่ให้รอวันสองวัน ก็เอากลับมาก็พอกเกียร์เองนะครับแต่มันก็สายนะ เดี๋ยวว่าจะเอาไปทำใหม่ แต่มันอยู่เนี่ยแต่มันสายครับ ถ้าเราใช้โมเล่ใหญ่กว่านี้จะเป็น6 นิ้วครึ่งหรือ7 นิ้วเนี่ยมันจะโดนปากนะครับ เพราะว่ามันจะใหญ่ไป ส่วนสายพานก็จำไม่ได้ครับ ว่าเบอร์เท่าไหร่ อยู่ที่เราทำขานี้ด้วยครับ สูงต่ำเท่าไหร่มันใช้ไม่เหมือนกัน ก็เป็นแนวทางครับ ลองดู ปากก็ ตัด อ่ะ เดี๋ยวมาพูดเรื่องปากกันหน่อยครับ เขาบอกว่าเกี่ยวไม่ดี เกี่ยวนาน้ำกว่าจะเสร็จ เกี่ยวไม่ดีครับ ผมขับก็ไม่เห็นเป็นไรนะ แล้ว ที่สำคัญอ่ะ ผมไม่ได้ทำมั่วๆนะ ผมดูแบบ จาก หลายๆคนทำแล้วก็ ดูจากรถเกี่ยวใหญ่นะเขาทำแบบไหน ปากเขาถึงคล่องเขาถึงเกี่ยวดีนะครับ ผมก็ดูมานะผมไม่ได้ทำมั่วซั่วนะครับ นั่นแหละ เขาว่าเกี่ยวไม่ดีเกี่ยวข้าวน้ำแล้ว น้ำมันเข้าปาก เกี่ยวยาก น้ำเข้าไปเยอะก็ไปติดสกรู หมด แต่ถามนิดนึงครับรถเดิมเกี่ยวข้าวน้ำติดไหมครับ มันก็ติดเหมือนกันนะครับรถอะไรเกี่ยวข้าวน้ำมันก็ติด ขนาดรถใหญ่บางคันเขายังติดเลยครับ มันไม่เกี่ยวว่าทำปากหรือไม่ได้ทำเพราะว่าที่ผมทำไปดูนะ ผมไม่ได้ขยับชุดหัวจรวดนะ ไม่ได้ขยับถอยหลังหรือว่าเดินหน้าไม่ได้แหงนขึ้นหรือว่า งุ้มลงอย่างนี้นะครับ ชุดหัวจรวดชุดใบมีดนะมันก็เดิมๆผมมาทำแค่ ข้างมันเฉยๆ นะครับ ผมไม่ได้ว่าไปขยับลูกเกลียวหรือว่า ไปขยับชุดใบมีดนะไม่ได้ทำ เขาบอกว่าเกี่ยวไม่ดีครับ คนขับ <laughs> ผมลงหัวจะปวด ใครทำดีก็ทำไปผมไม่ทำหรอก ครับ ใครทำดีก็ให้เขาทำไป ดู ขับไปชนนู่นชนนี่ดูผมต้องมาดัดมาดงมาดัดใหม่ ชนคันทงกันแทนา ใส่ว่าสันปันว่ารถดันดินรถ พังหมดครับ ดู บิดเบี้ยวงอหมดนี่ เห็นไหม แล้วใครเป็นคนตามแก้ผมนี่แหละตามแก้ครับ จนรถมันทำงานได้ แล้วก็มาบอกว่าผมทำไม่ดี เกี่ยวไม่ดีไอ้ทำปากไม่ดีเหมือนเมื่อก่อน เหมือนเก่ามัน รถล้อนำหลุดบอกว่าปากเกี่ยวไม่ดีครับ นี่ดู ชนไม่มั่วไปซั่วไปหมดดู อันไหนมันเข้าเอาไม่ได้ก็คือเข้าเอาไม่ได้ ไม่ใช่เราจะไปฝืนเอามัน ครับ ไม่ได้ก็คือไม่ได้ครับ แต่ก็พยายามให้ เก็บได้เยอะที่สุดสุดฝีมือนะครับ ก็ ไม่ใช่ตะบี้ตะบันทำนะเนี่ยอย่างเหงือกปลาหมอเนี่ย ผมก็ไปดูรถใหญ่นะทำไมเขาถึงทำนะครับ เวลาต้นข้าวมันเข้ามานะ มันจะมาโดนตรงนี้ แล้วมันก็ ต้นข้าวมันจะเอ็นมาอย่างนี้ แล้ว หนวดกุ้งมันก็จะ ฟักเข้าไปครับหาลูกเดียว ถ้าไม่ทำมันก็ข้าวมันเข้ามานี่ มันตัดนี่มันก็มาอยู่ฝั่งนี้ ติดอยู่ฝั่งนี้ ผมก็ดูนะทำไมเขาถึงทำ ผมไม่ได้ทำมั่วๆแล้วก็บอกว่า มันเกี่ยวไม่ดี ซึ่งผมไม่ได้ทำอะไร เยอะเลยนะครับ เราไม่ได้ไปตัด เราไม่ได้ไปขยับลูกเกลียวเดินหน้าหรือถอยหลัง เราไม่ได้ไป ขยับชุดนี้แหงนขึ้นหรืองุ้มลง มันก็ ถ้าทำ ไม่ดีไม่ได้องศามันก็ ไม่ค่อยตัดนะครับถ้ามันแหงนลงมากนะมันตัดไม่ค่อยขาด หนวดกุ้งก็ ลูกดาวก็ตามตำราครับ ต่ำกว่าปากนิดนึงเพื่อว่าเวลาเก็บข้าวล้มนะใช่ไหมครับ ถ้าสมมุตินะ สมมุติชุดนี้นะครับอยู่ต่ำ กว่า หนวดกุ้งนะครับ เวลาเราเกี่ยวข้าวล้มใช่ไหม ตัวนี้มันก็จะไถดิน ใช่ไหมครับ ตอนนี้ หนวดกุ้งอ่ะ มันอยู่ต่ำกว่า ชุดหัวจรวดชุดใบมีดเนี่ยประมาณ เท่านี้แหละ5 เซน4 เซน5 เซน มันก็เข้าตำราทุกอย่างนะแต่ว่า เนี่ยใครเคยเจอบ้างครับ เวลาเกี่ยวมาแล้วมันไม่เข้าอ่ะมันมาม้วนเป็นก้อนอยู่ข้างบนเนี่ยครับ เนี่ยมีอยู่หนึ่งปัญหานี่แหละ นะครับ มันมาม้วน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 อยู่ตรงนี้ เป็นก้อนเป็นก้อนครับเวลามันจะเข้ามันก็ตึบไปเลยติดเลย ปีนี้น่าจะไม่ได้ขับครับ เดี๋ยวไปหาสมัครขับรถเกี่ยว รับจ้างขับรถเกี่ยวดีกว่า ผมขี้เกียจขับแล้ว เบื่อแล้วครับ ถ้าจะให้ทำก็คือทำคนเดียวไปเลยทำด้วยกันมัน ทำกับลูกน้องอะไรเงี้ยทำได้ครับ แต่ถ้าทำด้วยกันนะ มัน มีคำพูดมากมายครับมัน ขี้เกียจทำ ผมขี้เกียจ ล่ำไร ผมขับมันก็เกี่ยวดีนะ เกี่ยว ที่ผมตัดคืออะไรครับที่ผมตัดออก สาเหตุหลักๆก็คือ หนึ่งเลย ปากเดิมมันหนักนะครับมันหนัก ผมก็เลยพยายาม ตัดออกนะครับตัด เหล็กที่มัน ไอเนี้ยตัดออกให้มันเบา อย่างพื้นเนี่ยเมื่อก่อนก็ปูทับพื้นเก่านะที่เป็นเหล็กอ่ะ ทีนี้ผมก็ ตัดแผ่นเหล็กออกตัด เจียแผ่นเหล็กออกแล้วก็ตัดแผ่นเหล็กนะครับ ให้มันปูแต่เหล็กมันจะได้เบา ปากข้างๆก็ตัด ให้มันเบาไล่เบาครับ นั่นแหละทุกคน ผมก็ทำประมาณนี้นะผมไม่ได้ทำอะไร แบบว่า ไปขยับ องศาอันนู้นอันนี้ไม่ได้ทำเลย ดูสิ ชนเบี้ยว แล้วก็หนีครับแล้วผมก็มาซ่อม เพราะว่าทำไม ลูกค้าตาม เกี่ยวไม่ได้รถเกี่ยวเกี่ยวไม่ได้ ดูไปชนจนเบี้ยวจนอะไรหมด เอ้า ปีนี้ อาจจะไม่ได้ขับนะครับ ปล่อยให้คน เก่งๆเขาทำไป เจอกันคลิปหน้าครับผม สวัสดีครับ